โรงเรียนเอกชนจังหวัดพระนครศรีอยุธยา อำเภอพระนครศรีอยุธยา จำนวน สิบสอง โรงเรียน หนึ่ง โรงเรียนอิสลามศรีอยุธยามูลนิธิ สอง โรงเรียนยอแซฟอยุธยา สาม โรงเรียนจิรศาสตร์วิทยา สี่ โรงเรียนดำรงวิทยา ห้า โรงเรียนสิริเสนาวิทยา หก โรงเรียนปณิธานเด็กดี เจ็ด โรงเรียนบวรวิทยาสอง แปด โรงเรียนประชาศึกษา เก้า โรงเรียนอนุบาลในฝันพระนครศรีอยุธยา สิบ โรงเรียนเจนอยุธยา สิบเอ็ด โรงเรียนปณิธานเด็กดีสอง สิบสอง โรงเรียนภูมิทอง อำเภอท่าเรือ จำนวน สาม โรงเรียน หนึ่ง โรงเรียนแสงทวีปวิทยา สอง โรงเรียนแสงโกสิกนุสรณ์ สาม โรงเรียนประเสริฐวิทยาทาน อำเภอภาชี จำนวนหนึ่งโรงเรียน โรงเรียนรอดเสวกวิทยา อำเภอวังน้อย จำนวนสองโรงเรียน หนึ่ง โรงเรียนเปรมฤทัย สอง โรงเรียนอนุบาลบ้านดรุณ อำเภอบางไทร จำนวนสามโรงเรียน หนึ่ง โรงเรียนไตรราชวิทยา สอง โรงเรียนไตรอรุณศึกษา สาม โรงเรียนอนุบาลศูนย์ศิลปาชีพบางไทร อำเภอบางปะอิน จำนวน เจ็ด โรงเรียน หนึ่ง โรงเรียนปัณวิทย์ สอง โรงเรียนเซนต์แมรี่ สาม โรงเรียนเอกอโยธยา สี่ โรงเรียนเสริมมิตรวิทยา ห้า โรงเรียนตีภัทระ หก โรงเรียนเซนต์แอนโทนีบางปะอิน เจ็ด โรงเรียนฐานชีวา อำเภออุทัย จำนวนหนึ่งโรงเรียน โรงเรียนอนุบาลทานธารา อำเภอเสนา จำนวนห้าโรงเรียน หนึ่ง โรงเรียนราษฎร์บำรุงศิลป์ สอง โรงเรียนมัธยมผดุงวิทยา สาม โรงเรียนอนุบาลผดุงเสนา สี่ โรงเรียนประสาทวิทย์ ห้า โรงเรียนเซนต์จอห์นบัพติสต์ อำเภอผักไห่ จำนวนสองโรงเรียน หนึ่ง โรงเรียนเทพประสิทธิ์วิทยา สอง โรงเรียนเซนต์เทเรซาแสงทอง รวม เก้า อำเภอ จำนวน สามสิบหก โรงเรียน